สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตานะครับรายสัปดาห์ ประจำในวันที่นะครับ16 ไปจนถึงวันที่ 30 กันยายน นะครับ ว่าดวงชะตานะครับของคุณเนี่ยในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรบ้าง นะการงานการเงินความรักจะมีความสำเร็จไหม นะครับ ดูจากอิทธิพลของดวงดาวซึ่งโยกย้ายราศี นะครับ ในสัปดาห์นี้ก็จะมีดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธแล้วก็ดาวพระศุกร์ที่จะโยกย้าย ดาวอาทิตย์ย้ายเนี่ยนะครับวันที่ 17 กันยายน 67 เวลา 11:12 น.นะครับ แล้วก็ดาวพุธเสริฐ นะวันที่ 19 กันยายน 67 เวลา 1 ทุ่ม นะครับ ต่อมาก็คือดาวพระศุกร์ก็เสริฐอีก นะ21 กันยายน 67 7 โมงครึ่ง นะครับ หลายคนกำลังรอคอยแห่งความสำเร็จนะครับ ดวงชะตาโยกย้ายเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณก็จะดีขึ้น นะครับ ช่วงนี้มันยังอยู่ในเดือน 10 อยู่ เดี๋ยวพอเข้าเดือน 11 หลายคนก็จะแฮปปี้มีความสุข นะครับ อุปสรรคปัญหาต่างๆก็จะดีขึ้นนะ ก็ขอให้กำลังใจนะครับผู้ประสบภัยน้ำท่วมที่กำลังมีความทุกข์อยู่นะ ก็ขอให้อดทนนะครับ แล้วก็ให้ระมัดระวังช่วงวันที่ 19 20 21 3 วันนี้ นะครับ เพราะว่าฝนมีโอกาสจะตกหนักและน้ำทะเลจะหนุนสูง นะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้น้ำทั้งหมดกลับกรมกองให้เรียบร้อย นะครับ ชาวลัคนาราศีกุมภ์นะดวงชะตาเนี่ยนะครับ ตั้งแต่ดาวเสาร์ทับ โอ้โห หลายคนก็มาเล่าเยอะแยะ <laughs> ปัญหาอุปสรรคนะ บางคนถ้าดีก็ดีใจด้วยนะครับแต่หลายคนมันไม่ใช่อย่างนั้นนะ มีอุปสรรคมากมาย หนักหนาภาระความรับผิดชอบ นะครับ ไหนจะเรื่องญาติพี่น้อง ครอบครัว <laughs> อันนี้ก็สุดแท้แต่นะ ชาวราศีกุมเนี่ยนะครับ ในช่วงสัปดาห์นี้มีโอกาสที่ดีด้านการงาน สมัครงานได้งานประสบความสำเร็จ นะครับ ส่วนการเงินคุณมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจ นะครับ ว่าการเงินคุณจะทำอย่างไร จะจ่ายหรือไม่จ่ายจะเปลี่ยนแปลงอย่างไร บริหารการเงินให้ดีนะครับคุณไม่ต้องตัดสินใจเรื่องด้านการเงินส่วนความรักยังมีความสุขอยู่หลั่นล้านะครับเพราะคนโสดก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับโสดต่อไปเพราะดาวเสาร์คุณยังทับกุมลัคนาอยู่ไม่ต้องรีบร้อนนะใช้เวลาในการศึกษาดูใจเข้าไว้จะดีที่สุดสำหรับคนโสด ของชาวราศีกุม นะครับพูดถึงดาวดวงแรกที่ย้ายเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ อาทิตย์ย้ายวันที่17กันยายนเนี่ย นะครับเข้าสู่ภพมรณะ ปัตตนิมรณะ เรียกว่าดวงกินผัวกินเมียครับ เพราะในดวงชะตาของคุณช่วง1เดือนนี้ ให้ห่างกับคู่ของคุณจะดีที่สุด ถ้าไม่ห่างคู่คุณจะมีเหตุเพศภัยมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น เจ็บไข้ได้ป่วยไม่สบายอย่างน้อยๆ นะครับเพราะฉะนั้นไปไปมามา แยกห้องนอนกันอยู่ถึงจะดีนะครับ ต่อมาก็คือดาวพระพุธ พุธเนี้ยจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็ว19กันยา67นะพุธเข้าสู่ภพมรณะ ปุตตะมรณะโอ้ระวังลูกจะไม่สบายมีปัญหาอุปสรรคเกิดขึ้น นะครับ แต่ในเรื่องของสุขภาพร่างกายของชาวราศีกุมเนี่ย นะก็ไม่เป็นอะไรมากมายหรอก นะแต่ก็ต้องดูแลนิดนึง นะครับให้ไประวังในเรื่องของบุตรบริวารโดยเฉพาะใครที่มีลูกยังเล็กๆอย่าปล่อยให้คลาดสายตาเลยคุณเห็นตามข่าวไหม นะครับอุบัติเหตุรถชนจมน้ำตายเงี้ยต้องระวังอย่าปล่อยให้คลาดสายตา นะของชาวราศีกุมเรื่อง ลูกหลานของคุณนะครับดาวต่อมาเลยก็คือดาวพระศุกร์ศุกร์นี้เสิร์ชเข้าสู่ภพสุภะ ภพสุภะคือชื่อเสียงความดีงามความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองที่ดีในดวงชะตา ชาวราศีกุมจะได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่21เป็นต้นไปเนี่ยนะครับ พันธุสุภะ นะคนในครอบครัวให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดีแล้วคุณจะมีความสุขในครอบครัวมีเครดิตชื่อเสียงที่ดี นะครับ เพราะฉะนั้นสมัครงานได้งานประสบความสำเร็จมีเรื่องต้องตัดสินใจด้านการเงิน ความรักก็ยังมีความสุขดีอยู่ นะแต่ให้ระมัดระวังในเรื่องของคู่ครองคนรัก นะครับจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้น20 21 22ถึง23นะครับแล้วก็จะดักจากดาวพุธ นะคุณต้องระวังวันที่21กับ22เอกสารสัญญารวมถึงในเรื่องของคดีความต้องระวังนิดนึง ของชาวราศีกุม นะครับโอเคนี่ครบแล้วในดวงชะตานะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ